สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel ครับ สำหรับข่าวของเราในวันนี้นะครับ เราจะไปติดตามความคืบหน้าของโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ ซึ่งทางรฟม.มีความคาดหมายว่าจะเปิดให้บริการเฟสแรกนะครับ ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยทางรฟม.ได้มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ โดยการแบ่งการเปิดให้บริการเป็น สาม เฟสนะครับ และคาดหมายว่าจะเปิดให้บริการทั้งสายได้ภายในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ นายภัคพงศ์สิริกันทรมาศผู้ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.ได้เปิดเผยว่า ในการประชุมเมื่อวันพฤหัสที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ได้มีมติอนุมัติการขยายระยะเวลาการดำเนินงานในระยะที่หนึ่งของบริษัท นอร์เทิร์น บางกอกโมโนเรล จำกัด ซึ่งเป็นผู้รับสัมปทานโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงแครายมีนบุรี เป็นระยะเวลาทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบ วัน อันเนื่องมาจากปัญหาอุปสรรคการเข้าพื้นที่เพื่อดำเนินงานก่อสร้างโครงการนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยสาเหตุ สาม ประการด้วยกันได้แก่ หนึ่ง สาเหตุการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งสถานีรถไฟฟ้าของโครงการจำนวน สอง สถานี ซึ่งได้แก่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี และสถานีนพรัตน์ สอง ปัญหาอุปสรรคการยกชิ้นงานสำเร็จรูปเข้าติดตั้งบริเวณทางวิ่ง อันเนื่องจากไม่สามารถดำเนินการดับไฟฟ้าได้ตามแผนงาน สาม ปัญหาอุปสรรคการดำเนินงานโครงการที่ทับซ้อนในพื้นที่เดียวกัน ระหว่างโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูกับโครงการฟลัดเวย์ของกรมทางหลวง ซึ่งส่งผลกระทบต่อการก่อสร้างสถานีแจ้งวัฒนะ สิบสี่ สถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ และสถานี ที โอ ที รวมถึงกระทบต่อการจ่ายไฟฟ้าให้กับสถานีจ่ายไฟฟ้าย่อยที่สถานีแยกปากเกร็ด อย่างไรก็ตามการขยายระยะเวลาดังกล่าว ยังไม่สามารถประเมินผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ร่วมด้วยได้ เนื่องจากสถานการณ์นั้นยังไม่สิ้นสุด ทั้งนี้นะครับ ผู้รับสัมปทานได้จัดทำแผนการเปิดให้บริการเดินรถบางส่วนนะครับ โดยมีการเปลี่ยนแปลงเป็น สาม เฟส สาม ระยะ ซึ่งประกอบด้วย ระยะที่หนึ่ง เริ่มจากปลายทางซึ่งเป็นที่ตั้งของศูนย์ซ่อมบำรุงโครงการและเดินรถระหว่างสถานีมีนบุรีถึงสถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ เป็นระยะทางประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร โดยยังไม่เปิดให้บริการที่สถานีนพรัตน์ ซึ่งสามารถรองรับการเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุ และรถไฟชานเมืองสายสีแดงที่สถานีหลักสี่ และรวมถึงผู้โดยสารที่มาติดต่อศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติถนนแจ้งวัฒนะที่สถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ โดยจะเปิดให้บริการภายในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระยะที่สอง เริ่มจากศูนย์ซ่อมบำรุงโครงการและเดินรถระหว่างสถานีมีนบุรีถึงสถานีกรมชลประทานนะครับ ซึ่งจะรวมระยะทางเป็น ยี่สิบเก้า กิโลเมตร โดยจะเปิดให้บริการภายในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และระยะที่สามนะครับ จะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบตลอดเส้นทางจากสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีถึงสถานีมีนบุรี รวมเป็นระยะทางทั้งสิ้นนะครับ สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตร โดยจะมีการเปิดให้บริการภายในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตโครงการต่างๆในตอนต่อๆไปจาก UpFuture Channel นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ